I'm biting cold and the blazing fire.
อันนี้ดูเจ๋งใช้ธาตุ อ่า Ice Fire Fusion ใช้ไฟกับน้ำแข็ง ในแกมบ้ามอดี้ Reinforcing each other อ๋อ เพิ่มพลังให้กันและกัน Cold and Fire Skill Gain Fusion Energy Increase Cold and Fire Damage Ignite Frostbite Chance At max Fusion Energy Gamma can cast Frostfire Rampage to further increase her stat อ่า ฟิวชั่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย Fusion Energy Frostfire Rampage Ignite Frostbite อ๋อมี skill ให้ดูด้วย มีไปถึงเวลแปดสิบเลยเหรอ งั้นเราเลือกคลาสนี้แล้วกันนะ
Thank the gods.
โอ้โหเท่จัง
You're finally all right, partner.
อาเรีย เกิดอะไรขึ้นหรอ
The ember within you had an outburst when Emberons attacked the hideout, and you have been unconscious since.
เอมเบอร์รอนอะไรระเบิดออกมา ก่อนนะ อ๋อมีคนล่วงเต็มเลย
One day, I shall surpass all.
Unlock Talent พรสวรรค์ เลือก Base Talent Panel Goddess of Knowledge Main Stat Int Tag Spell Cold อ่า ทำงาน Plus Damage Allocate และกลับ อ๋อ มันก็ซูมได้ตั้งขนาดนี้เลยนะ
I'm here on leave. The Chosen's orders to take the star.
อะ
I knew it! You were behind all of this!
เหมือนมีบอสโผล่มานะ โอ้ ระเบิดไปหมดแล้ว อ๋อ โอ้โห ใครไม่รู้โดดมา
A bunch of losers.
ลีน มีแต่พวกขี้แพ้
Live, you're still willing to face all this. I guess burning this place to the ground is the only
เราไขตีได้มะ ฮะ อ๋อ อ๋อมีคนมาบล็อกให้ด้วย โอ้ ลิฟ แล้วหยิบอะไรไปอ่ะ
You'll understand.
แล้วเข้าใจหรือยัง เลย
Don't worry about me. We must get the spark back.
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก เราจะต้องเอา spark กลับมา อ๋อ เป็น Leader of Torchlight อ๋อ เป็นหัวหน้าเลยเห รอ
We'll go. You just stay here and rest up.
เพราะเราจะไปเอามาเอง เธออยู่ที่นี่แล้วก็พักเถอะนะ
We will retake the spark. You have my word.
เราจะเอา spark กลับมา ฉันสัญญา
I guess I'll be counting on you.
คง ฉันคงทำได้แค่ อ่า เชื่อมือเธอละนะ
Ling fled toward the ancient tunnel. Let's go, partner.
ยินดีด้วยคุณได้ อ่า skill อะไรเนี่ย เข้า skill panel เลือก support skill ที่ว่างอยู่ เลือก support skill อ่า แล้วก็ติดตั้ง โอ้ เราปล่อยได้สามลูกแล้ว อ่า แล้วก็ไปทางนี้สินะ หรือเปล่านะ อ๋อ กด กด ดี
These people, they sac-
อะ มีนีน่ากับฮันเตอร์ มาช่วยด้วย
Look at the ember growing beneath your feet. This is the true nature of the world, and the spark is merely a seed of lies that conceals the truth.
อ่า ไปไม่ได้ แต่ว่าเรามีพวกมาช่วยนะ อ่ะ บอส โอ้ย เจ็บ วิสเวตอากิโต
Not bad. But too bad you met me.
อ๋อ ได้ Active Skill มาแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรตกใส่หัวเราไม่รู้ เดี๋ยวจี้ อ่า ให้เลือกช่อง slot skill แล้วก็เลือก skill ที่ว่างอยู่ Frigid Transmutation ติดตั้ง มีตัวอะไรเล็กๆวิ่งหนีกันเต็มไปหมดเลย อ๋อ บลิงสั้นๆได้
Eerie light.
นักเวท อ๋อ ตัวนี้เป็นนักธนู Goblin Archer
Icy
โอ้ยสุอ่ะเงี้
is the touch of failure.
ย อ๋อ โดน damage สายฟ้าด้วย อ๋อ โดน cold damage แง่
Once again, the fire burns.
อ๋อ แต่ว่าเรากลับมาสู้ต่อได้นะ เราหลบตีไกลๆดีมะ โอ้ย โห มันเจ็บมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้มันแรงมากเลยนะตัวเนี้ย เราต้องแบบพยายามหลบ
Not now.
โอ้ดีนะหลบได้
Are you really sure?
ต้นเกมไปก่อน
The anti-dragon bolt. Behold the power of Spark, revered Dwarf King.
จงดูพลังของสปาร์ค โอ้
Be gone, Ember's Rest.
จงหายไปซะ เหล่าเอมเบอร์
Use the spark to make your dreams come true.
จงใช้ spark เพื่อทำให้ฝันของเจ้าเป็นจริง นั่นมันก็ drop ไม่ใช่เหรอ ต้องมี fireball แบบนี้ดิถึงจะเจ๋ง
They've come to life too!
อุ้ย
Partner, we must destroy them immediately.
โอ้ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บมาก อ๋อต้องทำลาย wall cannon หรอ แต่ไอตัวนั้นมันไล่ตีเราอยู่อ่ะ โอเค ตรงนี้เราก็ทำลายปืนนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องหลบไปด้วย โอ้ย โอ้โห หลบไม่ทัน มันเร็วขนาดนั้นเลย เราต้องคอยเคลื่อนที่บ้างเป็นบางครั้ง
We've destroyed the turret. We did it, partner.
โอเคเราทำลายป้อมปราการได้แล้วนะ
More fearsome than dragons.
อะ
We should run!
อยากจะ
The hideout is behind us.
ตี wall cannon อยู่แต่มันมีบอสอยู่ตรงนั้นด้วยดิ
We can't turn back.
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ ระเบิดมันน่ากลัวนะ มีบอสไล่ตีเราด้วย แล้วก็มีปืนใหญ่ที่จะคอยทำงานอยู่เรื่อยๆ อะงั้นโอ้โห เจ็บมาก โอ้โห Lightning Damage โอเค เรายังกลับมาเล่นตรงจุดเซฟนี้ได้อยู่นะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ให้เราเริ่มตั้งแต่ต้นขนาดนั้น ดูเหมือนว่าเกมจะยังปราณีเราอยู่นะ
Now, only the cannons at the core area remain.
โอเค เราจัดการปืนใหญ่ไปแล้วนะ เหลือแค่ตัวอันนั้นไม่เท่าไหร่ เราน่าจะมาหยุดปืนใหญ่ โอ้ อากิโตพันลิเชอร์เนี่ย อุ้ย ไวบอสตัวใหญ่มาก
The torch will go out. Struggling is meaningless.
หัวไง อุ้ย มันตัวใหญ่มาก หัวเกือบไม่ทัน คอเล่นายไม่ค่อยมีประโยชน์เลย อุ้ยเจ็บ เจ็บมาก ฮะ หายไปแล้ว อู้ อ้อ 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 โอเค ไม่โดน โอ๊ย ไม่ตีแรงอ่ะ โอ้ย อันนี้ห้ามโดนเลย นะ อุ้ย ต้องฮิวสองครั้งถึงจะเท่ามันตีโดนครั้งหนึ่ง ปึ๊บ จุ๊ก อ่ะ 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 อุ้ย เกือบ โอ้ย โอ้ย บิงไม่ข้ามหลัง รีบบิงอย่างเร็วเลย โอ้ย โอ้โอ้ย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  โอ้ รู้สึกเราตีเบา <laughs>
No!
ไม่ มันสายเกินไปแล้ว
Forgive me, partner.
เดี๋ยวโทษให้ฉันด้วยนะคู่หู อย่านะ อย่าใช้ แง จะระเบิดตัวเหมือน โฮคนนั้นหรอ ไม่เอานะ แง โอ้ ไม่ต้องเป็นงี้ด้วย อุตส่าห์มาด้วยกันตั้งนาน
Am
ฮะ
I still alive?
ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอ เอ้ยจริงดิ โอ้ดีจัง นึกว่าจะระเบิดตัวหายตายหายไปแล้วสิ ขอเก็บของแป๊บนะ เฮ้ย อาเรียเธอยังไม่ตาย
My goodness! Are, are you all right?
เธอไม่เป็นไรใช่ไหม แม่เจ้า
Partner, I'm
คู่หู ฉันยังไม่ตาย
still alive? Is everyone all right?
ทุกคนปลอดภัยไหม เธอทำการระเบิด Flame Elemental Elementium Area มันจะทำให้เธอ เออ มันจะทำให้เธอตายได้นะ
Sorry, but everyone in the hideout, I must protect them.
ขอโทษนะ แต่ว่าทุกคนในที่หลบภัย ฉันต้อง ฉันจะต้องปกป้องพวกเขา
But
แต่ดูสิ
see, I'm still alive and
ฉันยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สบายดี
well. R- right. I was just kidding when I told you to get a new crow.
เออ คือฉัน อ่า ฉันแค่พูดเล่นนะ เรื่องที่บอกว่าเธอจะต้องไปหาโคคนใหม่
Partner, let's return to the hideout and report the situation.
<laughs> รีบกลับไปที่ hideout กันเถอะคู่หู โอเค ที่แท้ก็พูดเล่นนี่เองอาเรีย เธอทำเธอทำฉันตกใจรู้ไหม นึกว่าจะเสียคู่หูไปซะแล้ว <laughs>
Liv, we're back. Is everyone doing all right?
รีบพวกเรากลับมาแล้วทุกคนปลอดภัยไหมนะ อ๋อ นี่เป็นหุ่นดัมมี่ใช่ไหม อ้าว โห นี่มันแคมป์นี่ ดีจังมีคนเยอะแยะเลย อ้าวมีคนอื่นด้วย คนจีน คนเกาหลี